อันนี้เป็นปุ๋ยรองพื้นปลูกมันเด้อจ้า เป็นปุ๋ย นี่ละจ้า
ปุ๋ยรวมสูตร ผสมกับขี้หมูอัดเม็ด
อันนี้ขี้หมูอัดเม็ดจ้า อันนี้เป็นรวมสูตร ผสมกันจ้า ผสมแล้วก็มาเทใส่ถัง ถังปลูกคือถังนี่จ้ะ นี่ปลูก นี่ปุ๋ยรวมสูตรจ้า ปุ๋ยปรับปรุงดิน นั่นก็ได้ นั่นก็ย่งย่งย่งผสมใส่กันจ้า เทใส่ถังปลูกเลยจ้ะ อันนี้เป็นปุ๋ยรองพื้นไปนำ ปลูกแล้วก็กลบปุ๋ยลงไปพร้อม